ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาอยู่ในป่าในเขาคือเก่าละครับมื้อนี้สิพา มาเบิ่งว่านเทพประชุมพรอีกจักคลิปเนาะครับสำหรับคลิปก่อนผมก็ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งหัว ของเพิ่นไปแล้วครับว่าเป็นลักษณะใดเนาะครับแต่ว่าเราก็บ่พบเจอ ต้นที่เพิ่นเป็นดอกครับมื้อนี้ผมได้กลับมา เบิ่งบริเวณเก่าครับพอดีมาเจอต้นที่เพิ่นเป็นดอกครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปครับ สำหรับดอกว่านเทพประชุมพรเนาะครับ ครับส่วนลักษณะต่างๆผมก็ได้เว้ารายละเอียดไปแล้วนะครับสำหรับ ว่านเทพประชุมพรนะครับสำหรับคลิปก่อน คลิปนี้ก็สิพา มาเบิ่ง ลักษณะดอกของเพิ่นครับว่าเป็นลักษณะใดเนาะครับก็ถือว่า มีความสวยงามครับถ้าเราปลูกไว้บ้านไว้เฮือน ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับได้ดีครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ และก็ยังมีความมงคลอยู่ในตัวครับก็คือ เป็นมงคลในด้าน เมตตามหานิยมล่ะครับปลูกไว้คนรอบข้างก็สิ ฮักสิเป็นมิตรต่อเฮาเนาะครับ หรือว่าคนในครอบครัวก็สิมีความฮักความปองดองกันดีครับสำหรับว่านเทพประชุมพรเนาะครับ ทำมาค้าขายดีครับ ปลูกไว้ร้านค้าร้านขาย ครับนี่ก็คือลักษณะดอกของเพิ่นเนาะครับก็สิมีลักษณะสีชมพูครับ เพิ่นก็สิแทง ก้านดอกขึ้นมาจากตรงกลาง ยอด ลำต้นของเพิ่นนี่แหละครับตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับเพิ่นสิมีสีชมพู อมขาวครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามครับถ้า เราพบเจอตอนเพิ่นที่ยังบ่ทันได้แก่ก็คงสิมีความสวยงามกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็มีลักษณะที่เริ่มสิแก่แล้วครับ ครับนี่ก็คือลักษณะของเพิ่นเนาะครับ ส่วนต่างๆของเพิ่นครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็อยากให้พี่น้องเบิ่งดอกของเพิ่นซื่อๆครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับสำหรับว่านเทพประชุมพรครับ เฮาก็ได้เบิ่งลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นไปแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ